อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้ว
ชื่อปีใหม่นี่เป็นชื่อแฟนผมนะครับ ไม่ อ้ายนี่ขึ้นฮอดใหม่ขนาดเลย
อีไม่นี่มันตายมาได้2-3 มื้อแล้ว
บ่เสื้อดอกอีหยังกันวะ
อย่าเอิ้นไอ้ไม้ลิ้นแหงยานอยู่
กองไฟที่มึงเห็นน่ะมันก็คือกระดูกอีไม้
ถึงแม้ว่าสิเกิดอย่างขึ้นระหว่างเฮาสองคนน่ะอ้ายก็มักใหม่คือเก่า
นี่ละจ้ะคุณอินเนี่ยเขาเป็นเจ้านายของคอย และอีกอย่างเด้อค่ะ คุณอินอินเป็นเจ้าของโรงงานปุ๋ยที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ2ของกรุงเทพ
เอ็น เฮ้ยมาที่ไหนวะเอ้ย โอ้ชิบหายแล้วมึง ไอ้ห่านี่มาแอบหลับอยู่นี่นี่เองกูสาตามหาตั้งนานเฮ้ยตื่น อิน เฮ้ยตื่น โอ้ยังไม่ตื่นอีก ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้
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 ไฟไหม้ไฟไหม้น้ำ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 ไม่ใส่วะไฟไหม้ เฮ้ย ไฟไหม้ไฟ
อะไรของมึงเนี่ย ถ้าเกิดว่าไฟไหม้จริงอ่ะป่านนี้มึงตายไปตั้งนานแล้วไอ้ห่ามาแอบหลับอยู่นี่เองไปไปไปแต่ไปทำงานเลยแล้วงานที่กูสั่งให้ทำมึงทำเสร็จหรือยัง
เนี่ยงาน
เออ
อีหยังครับ นี่ผมเป็นเจ้าของโรงงานนะครับคำนี่มันน่าสิเป็นผมเด้ที่เว้าเลยครับ
มึงเป็นเจ้าของโรงงาน
โอ้ ครับ
แล้วกูเป็นใครอ่ะ
อ๋อ
มึงนี่แบบ กูเนี่ยเจ้านายมึงเนี่ยลูกน้อง ไปทำงานได้แล้วป่ะไอ้ห่านี่สงสัยจะเมินนะเนี่ย ไปทำงานให้เสร็จเลยด้วย
ครับ อ๋อ โอ้ยห่ามึงเอ้ยกูใส่กูสิฟัน ห่ามึงเอ้ยฝันว่าได้เป็นเจ้าของโรงงาน เฮ้ย หรือว่ากูขึ้นห้อนใหม่แฮงบ่วะ โทรไปหาก่อนดีกว่าเว้ย บทโทรได้ก่อนเว้ยถ้าโทรไปมันสิบ่สะพาย ครับแก้ครับสวัสดีครับ
อ้าว สรุปกูเป็นเจ้านายมึงแล้วเหรอ
ครับผมเป็นละครับ
อ้าวแล้วนี่อยู่ๆกระเป๋าเดินเข้ามานี่มีอะไรอ่ะ
อ๋อผมว่าผมสิเมื่องานครับว่าสิขอลากลับบ้านนะครับ
จะลากลับบ้าน
ครับ
อยู่ๆมึงก็เดินเข้ามา
ครับ
แล้วบอกว่าจะลากลับบ้าน
ครับ
เออดีแล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูจะให้มึงกลับ
อ้าวสิบหูได้ยังไงเนาะครับเพราะผมเป็นลูกน้องครับเจ้านายก็เป็นเจ้านายครับผมก็ต้องมาลากับเจ้านายถ้าเจ้านายบอกให้ลาแล้วผมสิไปลากับใครล่ะครับเจ้านายครับ
โอ้ยโอเคโอเคอ่ะลาก็ลาว่าเองจะรีบไปไหนวะปีใหม่ก็เหลืออีกตั้งอาทิตย์กว่า
อุ้ยถ้าผมเมื่อตอนปีใหม่เนี่ยรถมันสิติดครับผมต้องเมื่อก่อนครับ
ว่าแต่เองรีบขนาดเนี้ยมีอะไรปะวะ
กับผมมีอย่างไรหรอครับคือผมขึ้นฮอดปีใหม่ครับ
คิดฮอดทำไม อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้ว
<laughs> มันบ่แม่นปีใหม่อย่างสั้นครับคือปีใหม่นี่เป็นชื่อแฟนผมนะครับคือผมไม่ได้เมื่อโดดหรอกครับผมก็เลยขึ้นฮอดครับ
อ๋อ ว่าแต่ แล้วเองอ่ะมีค่ารถค่าลาแล้วเหรอ
โอ้ยถ้าแม่นผมเมียผมคือสิบ่มาให้เจ้านายเนี่ยเห็นหน้าหรอกครับ <laughs> โอ้ยพอเล่นหรอกครับคือสิมาตั้งใจสิมาลาเจ้านายเนี่ยแหละครับ
แล้วก็เบิกเงิน
ใช่ครับผมอ๋อ
เงินทองใช้ประหยัดประหยัดนะ
ครับผม
อย่าไปใช้เยอะ เงินทองมันเป็นสิ่งหายากมันไม่ใช่หาง่ายๆนะ
ป๊าดเจ้านายคือใจดีนะครับ <laughs> สิใจล่วงหน้าเงินเดือนผมได้บ่
กูก็ใจดีอย่างนี้แหละ
ครับผม
เป็นคนใจดีว่าแล้วเองจะเบิกหมดเลยใช่ไหม
ครับเอาเบิร์ดอะไรครับ
แล้วเองจะใช้เงินเยอะนะเว้ยและข้อสำคัญเองอย่าไปกินเหล้าขาวเชียวนะ
ทำไมครับ
เพื่อนกูเนี่ยมันตายเพราะเหล้าขาวเลยนะ
แสดงว่าเป็นโรคตับแข็งบ่ครับ
ไม่ใช่อ่ะมันเมาแล้วมันไปหาเรื่องชาวบ้านเขาก็เลยโดนกวดเหล้าขาวแล้วฟาดกระบาลตาย
อ๋อครับ
เออ
<laughs> สมควรแล้วล่ะครับ
อ่ะเอาไป 3,000 ก็แล้วกัน
อ้าวแล้วในมือบ่ได้ให้เบิร์ดบ่ครับ
อันนี้กูเก็บไว้ก่อน
3,000
เดินทางปลอดภัยอ่ะ
เดี๋ยวนะเฮ้ย 3,000อยู่ไสครับเนี่ยมันบ่แม่นนะครับเนี่ย
เอ้า ก็วันก่อนเองยืมเขาไป500ไงเขาจำได้นะเว้ย
อ๋อ อ๋อครับครับเหลือ 2,500 นะครับ
เออ เดี๋ยว
ฮะ
เออเมื่อวันก่อนก็มีอีกนี่
เดี๋ยวนะผมขอลานะครับ
เออ ไป
ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย แมนแมน แล้วเลี้ยวเดียวครับ หันแล้วครับเดี๋ยวจอดจอดจอด ว้า เกือบเลยด้วยครับ ว้า บรรยากาศบ้านนอกคือดีแท้วะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อโซเฟอร์
แถวบ้านให้แล้วก็ครับ
นี่แหละฮอดแล้วฮอดแล้วเดี๋ยวย่างจังไรนี่ก็ฮอดแล้ว เดี๋ยวเจ้าโซเก็ตแล้วอันว่าแต่ว่าค่ารถจักบาทครับหน่อย
อ๋อเป็นอย่างครับผมผ่านน้องเพอยู่แล้วผมมาขึ้นสตางค์
โอ้โห ขอบใจหลายๆ
ครับผม
โอ้ ใจดีนะว่าคนบ้านนอกเขาเลย กินบ้านนอกเตะดังหุยแล้วไม่แห้งยาวเลย โชคดีครับ
ไออิน
เอา ไม่
กลับมาแล้วบ่ไม่ถ่าต้องโดน
ไม่ท่าตั้งโดนเอ้าแล้วไม่รู้จักได้จังไหนว่าอ้ายสิกลับมาเนี่ย
<laughs> บ่ฮู้ดอกจ้าพอดีว่าไม่ไปตลาดกลับมาก็เห็นไอ้อินนี่แหละจ้า
อ๋อ อาจารย์ปะ เข้าเฮือนเถอะปะอ้ายนี่ขึ้นฮอดใหม่ขนาดเลยแล้วก็ขึ้นฮอดแม่แล้วก็น้องลินขนาดเลยนี่อ้ายนี่ซื้อของมาฝากเนี่ยเต็มเลยอ้ายนี่ซื้อสิ้นมาฝากอีแม่แล้วก็ซื้อขนมเนี่ยมาฝากน้องลินเต็มเลยเนี่ยไปเข้าไปในเฮือนไป
ไออิน บ่ต้องเฝ้าเมียดอกจ้าไออินเมียเฮียนไปอ่ะก็บ่มีคนอยู่เฮียนจ้าเพราะว่าอีแม่กับน้องลินอ่ะไปงานบุญจ้าหลายมื้อจังสิมา แล้วอีแม่ก็บอกให้ไม่อ่ะเฝ้าเป็ดเฝ้าไก่อยู่ทงหน้าน้ำจ้า ไม่เฝ้าคนเดียวอ่ะมันเป็นตาย้านอ่ะไออิน ไออินไปอยู่เป็นหมู่ไม่ได้บ่ ไออินบ่เป็นห่วงไม่บ่
โอ้ยก็ห่วงละเนาะอาจารย์ปะไปเถียงหน้ากันเถอะ เถียงหน้านี่ยังอยู่คือเก่าอยู่เนาะใหม่เนาะ ไอ้นึกว่าไปฮอดทั้งอื่นแล้ว โอ้ยฝาดเถียงกับบอยแอบเลยเว้ยนอนคนเดียว ระวังเด้อผีจกซ่วงได้ใหม่เอ้ย โอ้
เนี่ยไออินหูบ่ บังเอิญอีหลี คือจังหูว่าอินสิมานี่ ไม่ปิ่งกบถาไออิน
อ๋อ โอ้ใหม่นี่หูใจขนาดเนาะ
ไออินไออินหูบ่ ไม่อ่ะคิดฮอดไออิน หาไออินมาตั้งบักโดน
ก็หูแหละเนาะไอ้คิดว่านะใหม่นี่คือฮอดไอ้ คือกันกับไอ้ขึ้นฮอดใหม่นั่นแหละแล้วก็ฮักใหม่อยู่ตลอดเลยล่ะ
ไออิน ไออินสัญญากับไม่ได้บ่ ทุกภพทุกชาติ ไออินสิอยู่นำไม่ตลอดไปสิบ่ถิ่มกัน แม้ว่าเฮาสิตายจากกันไป ไออินก็สิบ่มีมือถิ่มไม่ ไออินคิดคือไม่บ่
อ๋อ ใหม่คือว่าแปลกแท้เลยเนี่ยฮะอย่าไปเว้าเรื่องตายแม้มันบ่ดี เฮ้ย ไม่ ถึงแม้ว่าสิเกิดอย่างขึ้นระหว่างเฮาสองคนน่ะ จังได้อ้ายก็มักใหม่คือเก่า เฮาสิอยู่นำกันถึงแม้ว่าตายน่ะเฮาก็ต้องตายพร้อมกัน สัญญาเด้อ
ไออินไออินสิไปไส ไออินอยู่กับไม่แบบนี้เด้บ่คุยกับไม่ ไม่มีความสุข
แต่ว่าอ้ายต้องไปอีหลีไหม
เอาไอ้อิน ไอ้อินบ่ต้องไปดอก ถึงไอ้อินสิไปอ่ะอยู่เฮียนก็บ่มีคนอยู่ ไอ้อินอยู่กับไม่แบบนี้เด้อจ้า ไม่มีความสุข ที่เดี๋ยวคุยความฮักกับไอ้อินอ่ะ
แต่ว่าอ้ายจำเป็นต้องไปอีหลีไหม เดี๋ยวอ้ายไปก่อน
ไอ้อิน กินอีหยังแปลกๆเหม็นๆอ่ะ
อ๋อ แม่นจ้ะ กินเนี่ยชัดเจนเลยจ้ะ
แต่ว่ากินมันก็จังนมบูดนี่ ไอ้อินเอานมมาฝากไหมบ่หรือมาออกจากถุงเสียบ่
อ๋อ บ่แม่นนมบูดหรอกจ้ะคือกินตดอ้ายนั่นแหละจ้ะคืออ้ายปวดท้อง อ้ายบ่ไหวอีหลีจ้ะไหม
เราอินอ่ะมั่วเฮ็ดอีหยังอยู่เหม็นบักหลายเลยนี่ คือบ่บอกกัน
อ้ายก็สิบอกอยู่ สิบอกยามใดไม่ก็ดึงไว้ตลอดไหม
ขอโทษจ้า ถ้าสั่นไออินเฝ้าไปเถอะจ้า
บ่ทันอะไรแล้วจ้ะ <laughs> คือเรียบร้อยแล้วจ้ะ เต็มๆเลย อุ้ยเหม็นเนาะ
อุ้ยอุ้ย
เอาก็คือบอกฮักอยู่ ฮัก
ก็ได้
ไม่นี่ตาฮักอีหลีเนาะใจอ้ายขอกอดนะ
แม่
เนี่ย
ขี้เหล่าทางไหนมานอนอยู่หันน่ะ
ใส่
นู่น
อ่ะ โอ้ยลิน ขี้เมาอยู่ใส่เดี๋ยวนี้มึงเข้าไปเบิ่งใกล้ๆไปแม่ว่าเด้อว่าแม่นผีบ้าอยู่แถวหมู่บ้านเขานี่บ่อีหล่ะ
ฮะพี่บ้า
เออ ไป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 เบิ่งให้แม่ นี่ไว้
ไข่เนาะ
แม่นพายมันนอนเฮ็ดเส้นเลือดอยู่นี่บัดนี้
โอ้ สภาพ
เป็นไดนะเรียน
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
คนไหนว่ามันขี้เดี๋ยวมาเคลียร์เล่นอยู่สิ
ไออินตัวนี้
อ้าว
ไออิน
เล่น
บักอิน
แมน
ใส่
เอ้าแม่เท่าเจ้าก็มาสิ เอ้ามันคือว่าไปเอาบุญคือมาเร็วแท้
เดี๋ยวอินแม่นผู้ใดบอกมึงว่ากูนี่ไปเฮ็ดบุญฮะ
โอ้ก็ไม่อะเด้เป็นคนบอก
ฮะ ไม่
เออ คือเมื่อวานนี้เขามาจากกรุงเทพพ่อค่อยลงรถอยู่หน้าหมู่บ้านนะพอดีเห็นใหม่พอดี ใหม่ก็เลยพามานี่แหละ แล้วก็มาบอกว่าสุมเจ้าไปเอาบุญอยู่บ้านโคกหินน้อยบอกว่าไปลายมือมาสัน โอ้ยค่อยกระท่าสุมเจ้าเลยซื้อของมาหลายขนาดนี้เลยทั้งสิ้นทั้งขนมเต็มหนึ่ง
ไอ้ยินเจ้าเว้าเล่นบ่นี่
เอาจะไปบอกเล่นอย่างนี้นี่ก็เมื่อคืนนี่ไอ้นอนก่อนใหม่เบิดคืนหนึ่ง อย่างเลยพากันเป็นอย่างโอ้นี่ดิไม่กัน เอาไปใส่วะ ไม่ โอ้ สงสัยจะปวดขี้แห้งแล่นเข้าป่าไปขี้แล้วมั้งป่าเนี่ย
เฮ้ย อย่าเอิ้นไอ้ไม้ลิ้นแหงยานอยู่ เจ้านี่ถือผีไอ้ไม้หลอกแล้ว
เอาลินเป็นอย่างคือเป็นคนอย่างซี่นี่ลินเป็นน้องแท้ๆของใหม่เว้นบ่ฮะ ไปหาเว้าดูรีบเราแดนว้าวไปเว้าอย่างสั่นบ่ได้เด้มันอัปมงคลไปเว้าใช่ไหมไปหาแช่งกันจนมันบ่ดีได้ลิ้นจะไปหาเว้าเด้อ
บางอิน มึงอย่าว่าให้น้องแบบสั้นมึงฟังกูให้ดีเด้อ อีไม่นี่มันตายมาได้ 2-3 มื้อแล้ว
ปาดนี่ยายมด เจ้าเป็นแม่ภาษาไหนฮะ ก็ไปสร้างลูกสาวเจ้าของแบบนั้น ว้าวเป็นบ้าไปบ่
อินกูก็อยากให้เรื่องที่มึงเว้านี่เป็นเรื่องขี้ตัวคือกันแต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้มันเป็นเรื่องอีหลีเข้าใจบ่
ปาดมาโพดว่าพ่อแล้วเนาะเจ้านี่เป็นแม่แท้ๆของใหม่เด้ฮะเป็นอย่างขึ้นมาสร้างลูกสาวสิ
นี่ยายโมอ่ะไม่ได้โกหกเองหรอก ใหม่น่ะตายไปเมื่อ2-3 วันที่แล้ว เนี่ยเพิ่งเผาศพเมื่อวานนี้เอง กูนี่แหละเป็นคนเผากับมือ แล้วก่อนที่จะเผาเนี่ยใหม่เนี่ยเฮี้ยมาเลย
ฮะเฮียน
เออนั่นแหละใหม่เฮี้ยมาเลยมันจะตามหลอกชาวบ้านทุกคนที่มาที่เถียงนาที่นี่กลับมาที่บ้าน ข้าคิดว่านะ มันคงจะกลัวว่าชาวบ้านเนี่ยจะไปบอกเองนี่แหละ ว่ามันตายแล้ว เอาละ นี่ตะเคีย
ฮะ
เองแน่ใจนะว่าเบเองเนี่ยป่าไว้แถวเนี้ย
เออข่อยมั่นใจว่าแถวเนี้ยเดี๋ยวเจ้าตาข่อยยุ่งนี่เด้อเดี๋ยวข่อยไปหาเก็บเบ็ดฟังฝุ่นก่อน
เออไปรีบไปกู้เลยไปกูปวดเยี่ยวกูไปเยี่ยวก่อนเดี๋ยวกู
เย็นนี้กลับก่อนล่ะ
เออได้ ขอไปเยี่ยวก่อน
โอ้ยฝากไว้มึงใจวันนี้ขี้ลืมครับ อ๋อพอแล้วนี่นี่โอ้ย
เอ๊ยยังไงวะตะเคียนี่ กูไปเยี่ยวตั้งนานแล้วยังไม่กลับมาอีกโอ้ แม่พูดถึงปุ๊บมึงก็มาป้าเลยนะ แม่ แค่นี้ก็ไม่มีใครมาให้กูเห็นแล้ว เนี่ยเห็นไหม ไม่มีใครเลยโธ่เฮ้ยนี่กูตาฝาดไปเฉยๆ ปีหน้าใหม่นั่นใหม่ถ้าอยากได้ ก็อาบไปมันเลยนะเฮ้ยพี่จะไปวะ
ซ้ำนี่ก็ย่านแล้ว
อ้าว โอ้ย สิหมานบ่นี่
ไอเขียด
อ้าว
ได้หลายว่าจ้า
ก็พอได้อยู่หรอกแต่ว่า ให้ทาอยู่แต่มาเฮ็ดหยังเนี่ย อยากได้ปลาบ่ เก็บน้ำเด้อ โอ้ยดีทำไมไปยังวะ
เขียดว่าเอาบ่
เอาแล้วเอาเลย
เว้ย บ่เสื้อดอกอีหยังกันวะ ได้หมดกับตัวเล่นกันยังมาตัวอีก แล้วเจ้าเป็นไผเนี่ยฮะอีตาซับเลย เป็นอย่างกันกับไม่ฮะไม่เป็นอย่างไรสมเจ้า
มึงฟังกูเว้าซะก่อนมึงเป็นบ้าสิ
เป็นบ้าตี
มึงอะไรเป็นบ้ามึง
เจ้าเหรอละ
ฟังพวกกูเว้าก่อน
เห็นบ่นี่ กระดูกไอ้ไหม เพิ่งเผาไปเมื่อวานนี่ แล้วมื้อเนี่ยลิ้นมาเก็บกระดูกสิไปเฮ็ดพิธี แล้วว่าแม่แค่ไอที่นะชาวบ้านคนอื่นๆก็ถูกหลอกแม่กับลิงก็ยังถูกหลอกเลยนี่กระดูกไอ้ไม้เห็นไป
มองใดดีละซับเปลือที พอโยนมันหลายโมงเลยเด้นี่
เอาละยายโม
ฮะ
ลองโยตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ตรงนี้เนาะ
เออ ไม่แตก ยายโมโยยังไงเนี่ยโยไม่แตกสักทีเนี่ยนี่มันจะเลยป่าช้าไปนาผมแล้วนะเนี่ย
เฮ็ดจังใดดีเนาะบัดนี้
โอ้ยนี่มาไข่ต้มนี่ใครเขาใช้ไข่ต้มมาโยนอ่ะ มันต้องไปไข่ดีมันต้องไปไข่ดี
เอาคือเป็นจังซี่
หนูเองจ้า
เอา
ก็หนูบ่หูเนาะว่ามันต้องใส่ไข่ดิบแหม่จ้า บ่งั้นเดี๋ยวหนูไปเอาไข่ไหมเนาะ
ไป
ไปลูกละเข้าไปเอา
ไหนๆก็ต้มแล้วขอชิมก่อนนะ
เดี๋ยว กิน เอา
อร่อยอร่อย
มาสั่งว่า เดี๋ยว จะไม่ได้กินข้าวกินปลาตีเศร้านี่
กินแล้วแต่ว่าอันนี้จะทิ้งก็เสียดายไงก็ต้มมาแล้วเนี่ยลองชิมหน่อย
เฮ้ย น้ำแตกน้ำแตกพูดย่อยเยิ้ม
อร่อยอร่อย อร่อยอยู่นะ
เออ โอ้ เก็บอาการกินนะคะซับเลยที
ไข่มาแล้วจ้าไข่ดิบ
อ่ะยายโมเราโยนใหม่เลย
ล่าไม่เอ้ย แม่สิหามงดีๆมงไม่ให้ลูกอยู่เด้อลูกล่ะ ลูกน่ะสิได้ไปเกิดไปขาน้ำเขาเด้อลูกเด้อถ้าเกิดมงนี้มันเป็นมงดีแม่ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานให้มันแตกเด้อลูกล่ะ
เอาละ เอาไปว่าเราได้ที่เผาผีนาใหม่อยู่ตรงนี้แหละ
แตกแล้วลูก ไม่ลูกแม่
เลยไหม
ถ้าเกิดชาติหน้ามีอีก ขอให้อีหลาไม่มาเกิดเป็นลูกแม่ซะลูกนะ ไปลูกแม่ ถ้าเกิดชาติหน้ามีจริงนะลูกล่ะ อีหลามาเกิดเป็นลูกแม่อีกแล้ว มันเอาเต้าขแขนงใช่ปะ เอาอีลิน มึงอาบน้ำไปอย่างคือบ่ปิดประตูฮะถ้าบักอินก็มาเห็นมึงเนี่ยมึงเสียจังใดโอ้ยลูกอีนี่แม่ ฟ้าวอาบฟ้าวอาบเลยเร็วแม่ฮ้อนแล้วนี่ เอา
โอ้ยจ้ะแม่
ผีไม่อาบน้ำเลย อีไม่กูเป็นแม่มึงเด้มึงก็เป็นคนเป็นคนเนี่ย
หนาวคือสิบแต่ว่าเขาต้องทาแป้งอีก นี่ ทาแป้ง ก็บ่มีอีหยังนี่หว่า บ่มีนี่หว่า หน้าเขาคือซีดอยู่ว่ะ ทาแป้งอีก กูคือซีดแท้ มันแมนบ่ล่ะ บ่แมนดอกมั้ง เอา หน้าเขาคือซีดแท้บัดนี้ เฮ้ยกูท่าบ่พอดิ มันยังบ่พออีกอยู่บ่หน้ากูคือซีดแท้ ท่าอีก ทาแป้งก่อน เอา แป้งกูเบิด อุ้ยแป้งเบิดแล้ว อุ้ย หามเอ้ย
แป้งเอื้อยก็ได้ลิน
ขอบคุณเอ้ย กูว่าแล้วเป็นอย่างหนักกูคือสีแท้ ไปอยู่ซอยนี้มาหลอกเล่น ไป
โอ้ยว่าบ่เสื้อดอกเป็นบ้ากันเบิดแล้วเจ้าก็เป็นบ้าเจ้าก็เป็นบ้าเจ้าก็เป็นบ้านี่หูบ่เมื่อคืนนี่ ไอ้ก็ยังปิ้งกบกับไม่กินอยู่เลย
บักอินมึงโลกโวยวายเลยแหละ คนเฮาทุกคนน่ะหนีความตายบ่พ้นดอกกองไฟที่มึงเห็นน่ะมันก็คือกระดูกอีไม้ คนเฮาน่ะสิอยู่น้ำกันไปตลอดบ่ได้ดอกมีพบแล้วก็มีจาก แต่การตายของไอ้ไม้น่ะมีตายได้แค่เทื่อเดียว ความหักของไอ้ไม้น่ะสิอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไปมึงฮู้บ่ว่าอีไม้นี่มันหักแล้วคือทอดมึงแหงมันของเศร้าสองแรงของถ่ามึงมาหามัน
ไม่ก็เห็นแก่ตัวแท้ ไม่เป็นอย่างคือที่ไม่ เวลาสบายก็มาลายกู อ้ายอุตส่าห์ไปเฮ็ดงานกรุงเทพตั้งหลายปี หาเงินมาเพื่อครอบครัวของเขา แล้วไม่ก็ไม่ได้อ้ายเสียละ ไม่ตัวอ้ายเลย ไม่สัญญาว่า เขาสิอยู่นำกัน เขาสิฮักกัน มีกินก็กินนำกัน แล้วสิตายก็ตายนำกัน ได้ ไม่ เดี๋ยวอ้ายสิตายก็ไม่ก็ได้
โอ้ยอ้ายเข้าสุดนั่งกอดกองฟ้อนแล้วทิ่มโตนอนเกลือกองขี้เถ้าอยากให้ไฟมันมาแผดเผาร่างอ้ายแทนเจ้า ให้ตายห้องให้จนเลือดออกตาก็บ่อาจพาเจ้าคืนมาได้อยากโดดลงไปในกองไฟ ให้ตายพร้อมเธอ อ้ายเข้าสุดนั่งกอดกองฟ้อนแล้วทิ่มโตนอนเกลือกองขี้เถ้า
ไม่ ไม่คือเห็นแก่ตัวแท้
อยากให้ไฟมันมาแผดเผา
เวลาไปก็ไปผู้เดียว
ร่าง เจ้า
ไม่อยากคือบอกว่าอ้ายไปนำ
ห้องให้จนเลือดออกตา
อิน มึงจะกินอะไรนักหนานะฮะเหล้าอ่ะ มึงกินจนตายอ่ะนะอีปีใหม่มันก็ไม่มาหามึงหรอก
อ้าบ่หูจักอย่างนี้
เอ้า ไม่รู้ได้ไงวะ
ป้า ขอปลาแดกขวดหนึ่งจ้ะ
คนเล็กคนใหญ่
ขวดหน่อยจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวป้าหาถุงให้นะ
ไม่ นี่ ปีใหม่อันบ่ นี่ ปีใหม่กลับมาหาอ้ายแล้วมันบ่ แสดงว่าปีใหม่ขึ้นฮอดอ้ายมันบ่
เออ หนูบ่ได้ซื้อปีใหม่จ้ะอ้ายหนูซื้อไข่มุกจ้า
โอ้ย
อ๋อปีใหม่
ถุงไม่มีอ่ะ
จังหวัดจ้ะ
20จ้ะ ไม่มีนะถุงนะ
เออป้า
ว่าไงจ๊ะ
แถวนี้มีสัปเหร่อป่ะจ้ะพอดีว่าหนูเสไปจัดงานศพปู่หนูแน่น่ะจ้ะ
อ๋อก็มีไอ้ทีขี้เมานั่นแหละบ้านมันอยู่ข้างวัดน่ะหนูก็ไปตามหาเอานะไปถามคนแถววัดนั่นแหละ
อ๋อได้จ้ะ
เออ
คุณปีใหม่เว้ยคุณไข่มุกครับ ถ้าสับเปลือบ่ว่างเนี่ยเอาสับปะดนคืออ้ายได้บ่ ป้าครับ อันป้าผมบ่กินแล้วเหล้าเนี่ย ผมเลิกละเพราะว่าออกพรรษาผมเลิกเลย ปีใหม่อุ้ยคุณไข่มุกครับ คุณไข่มุกครับข้าผมนะครับ
โอ้ย ไม่กินเหล้าแล้วกูจะขายใครวะเนี่ย โอ้ย ใส่ต้องเลิกขายเหล้าแหละ